ผมเอาตรงโหญาตดูใกล้ๆนิดนึงบอกเลยว่าสายตาไม่โฟกัสเพราะมันเล็กจริงๆนะฮะ
ไอ้บ้าเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวเยี่ยม
เหยียบล้านโอ้โหมึงมาจังหวะไม่ตรงกับกูเลย
ไม่รู้ผมมั่วผมทำมั่วตลอด
เขาพี่โดนเฮ้ยมึงจริงๆรายการเราเนี่ยของเนี่ยกูเอามาแต่ละอันเนี่ยเด็ดๆเท่านั้นเลยโดนเข่ามึงอ่ะเบียดหมด
งี้ผมเคยโรคจิตด้วยนะ
ยังไงวะ
หนึ่งเดินไปหาใครไม่รู้แล้วแบบเฮ้ยมีไม้บรรทัดป่ะ
เออ
วัดเขาให้หน่อยดิ เพราะมันยาวกี่เซนแล้ว
น่าจะเจ็ด
ให้ทายว่ากี่เซนฮะอันนี้คือผมวัดเมื่อประมาณสักสองวีคที่แล้ว
ครับ
อยู่ที่เก้าเซนติเมตร
ถ้างั้นตอนนี้ก็น่าจะสิบ
เออแต่ผมวัดจากตรงนี้นะโคนบนสุด
เฮ้ยเราจะคุยเรื่องนี้ทำบ้านมึงอ่ะ
โอเค กลับกันมาที่ของรีวิวของเราครับเซียนวันนี้ฮะเราพาทุกคนไปย้อนวัยกันหน่อยวัยเซียนผมเนี่ยไม่ทันจริงๆแต่ว่าแต่ว่ารู้จักนะเพราะว่าใครๆก็ต้องรู้จักตัวนี้ฮะกับ Spider-Man
แต่วันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าเป็นวันแรกที่มันออกเลยแล้วผมก็รีบขนมันมาเลยนะฮะ
เฮ้ยอันนี้ของใหม่เลยเหรอ
ใช่วันนี้ยังห่อกระดาษสากระดาษขาวนี่อยู่เลยซีรีส์ เอส โอ ซี นะครับ O of Chogokin อ่า
Soul of Chogokin นะฮะก็คือผสมเหล็กอยู่ใน product นั่นเองนะครับผม
ถูกต้องครับ
เจ้าสิ่งนี้นะฮะมันเป็น
ครับ
line up สินค้าของทาง Spider-Man Toei ที่ไปได้ลิขสิทธิ์มาจากพังมาเวลผมว่าหลายคนไม่ทันเพราะว่าเจ้าเรื่องนี้
ใช่ อืม
เหมือนจะไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยปะ
มันมาฉายนานมากในหลืบสมองผมเลยเด็กๆเลยอ่ะประมาณกลางๆปีสองศูนย์อ่ะ
สองศูนย์ไม่ทันจริงๆอันนี้เพราะผมเกิดเล็ก
เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวซีรีส์ของ Spider-Man Toei เนี่ยฉายที่ญี่ปุ่นน่ะทศอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดคือกลางปีสองห้าสองหนึ่งแล้วไปจบประมาณช่วงกลางปีสองห้าสองสอง
อ่า อ่า
Spider-Man นะครับของทางโตเอะเนี่ยมันจะมีความพิเศษจากที่อื่นก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะคงจะพอได้ศึกษากันก็คือเขาจะมีอุปกรณ์ตัวหุ่นยนต์ตัวตัวคีย์หลักของเขาเลยนะครับคือตัวหุ่นยนต์ Leopardon
อ่า
อ่าก็คือตัวที่แปลงร่างเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเสือหมอบอ่าแล้วพอเวลาถึงเวลาปุ๊บจะออกมาเป็นร่างหุ่นยนต์
อ่าอันนี้คือแปลงร่างได้
และเป็นเหล็ก
อันนี้เจ้าตัว line product เนี้ยมันเคยขายมาก่อนแล้วใช่ไหมเซียน
อืม ใช่ครับมันเคยขายมาก่อนแล้วผมขอโทษจริงๆผมจำไม่ได้ว่ามันน่าจะมีร่วมๆสิบกว่าปีแล้วอันนี้ run number จี เอ็กซ์ สามสิบสาม แต่ตัวเนี้ยใช้รหัสเดิมแต่เพิ่มตัว R เข้าไป R นี่ก็น่าจะมาจาก Revive Revival อะไรก็ว่าไปหมายถึงการปรับให้มันดีขึ้นซึ่งเซตนี้ครับมันจะต่างจากตัวดั้งเดิมก็คือตัวดั้งเดิมเนี่ยจะได้เป็น
เออรีไว
fig เป็น figure แล้วก็เป็นท่าของ Spider-Man ทำท่าอย่างนี้ท่าที่เวลาเขา pose position เขาอะมันคือโทคุเซสึนะอันนี้จะมีตัวเล็กตัวเล็กอะครับมันจะเอาไว้เล่นกับตัว
อย่างนี้เหรอเนี่ย
Spider Machine จี
อ่า
เซเว่น ก็คือตัวรถของเขาเนี่ยครับก็คือความเท่ของเขาจะมีตัวแปลงร่างของเขาหรือ
อ่า
Spider เบสเลตก็คือตัวที่เอาไว้สำหรับแปลงร่างหรือเรียกรถ
อ่า
แล้วก็ตัวรถ จี เซเว่น ของเขานะครับ Spider Machine เนี่ย แล้วก็ตัว Leopardon
อันนี้ถือว่าทาง Bandai นี่จับตลาดได้ดีเลยนะฮะ จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใน
ครับ
Spider-Verse ด้วยนะครับทุกคน
ถูกครับ
คือใครมานั่งฟังเรื่อง Spider-Verse ของพี่อิ๋วหรืออะไรเงี้ย
อ่า
พี่อิ๋วพูดถึงอยู่หลายทีนะครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็มีที่มาที่ไปของการที่เจ้าตัวนี้มาโผล่ในโลกของ Spider-Man ด้วยนะฮะ
ใช่เลยฮะ
แล้วก็กระแสกำลังมากับ Spider-Verse ในภาพยนตร์ที่เขาพูดถึง่ว่าจะเอาตัวสามตัวละครหลักที่เป็นนักแสดง
ใช ครับ
มารวมกันก็แอนิเมชันของทางโซนี่ทุกคนก็คาดหวังว่าเจ้าตัวนี้จะโผล่ออกมาอยู่นะนะฮะยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึง
ครับ อ่า
วันนี้ฮะเราจะพาทุกคนไปรู้จักแบบย้อนวัยกันก่อนกับหุ่นยนต์ Spider-Man ขี่หุ่นยนต์สู้กับศัตรูอะทุกคนนะฮะแล้วมีเครื่องแปลงร่างกดปุ๊บเนี่ยเรียกหุ่นได้เรียกชุดออกมาสวมได้ก็ยังเป็นคนธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เด็กแบบฝั่งอเมริกานะเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับผม โทคุเซสึในสมัยก่อนเลยครับ
เป็นองค์กร something สักอย่าง
ถ้าผมจำตอนภาคไทยตอนนั้นไม่ผิดนะ เขาเรียกว่ากลุ่มกางเขนเหล็ก อันนี้หนักระดับหนึ่งเพราะตัวหุ่นมันเหล็กนะครับ
ยกก่อน ตัวที่ใส่ข้อมือเนี่ยมันหนึ่งต่อหนึ่งเลยป่ะเสีย
ฮะ หนึ่งต่อหนึ่งเพราะมีหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับมาเวลที่ซื้อตัวนี้ไปอ่ะเขาเอามาใส่แต่งตัวกันจริงจังเลย
โอเค
นี่เฉย
นี
นี่อันนี้คือของของ
่ แปลงร่างมีรถยนต์มาให้อย่างที่เซียนบอก
ครับผม
มี fig Spider-Man ตัวเล็กมาให้
ตัวเล็กนะ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่มันจะอยู่กับรุ่นเก่า
ทำไมเขาถึงให้ตัวเล็กมาเพราะว่าฐานเขาให้มาวางกับตัวหุ่นยนต์เขาก็เลยจึงให้ตัวเล็ก
อ่า ทำไซส์
เออ
ให้ตรงกับรถแล้วก็ตัวหุ่น
ถูกต้องนะฮะ
ครับผมต้องบอกก่อนว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึงประมาณ แปดพัน ต้น ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าใครอยากได้ที่ใกล้เคียงกันจะมีงานซูเปอร์มินิผ้าเป็นพลาสติก kit ประกอบแปลงร่างได้เหมือนกันเป็น
อ่า
Leopardon แล้วก็จะมี เอส เอช Fig ป่ะ
อ่า
อ่าตัวใหญ่อ้าวหู
โอ้ยอันนี้มัน
อ่ะ
มันเหมือนไม่ใช่คู่มืออะทุกคนมันเหมือนเป็น mini photobook ย้อนวัยเรานิดนึงนะเปิดออกมาเนี่ยข้างหน้าก็เป็น
เออ
Leopardon สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสังเกตโลโก้ให้ดีเพราะว่าโลโก้เนี่ยเป็นสไตล์แบบโทคุเซสึของทางโตเอะเลยแบบคลาสสิกเปิดออกมาก็จะเห็นภาพในสมัยก่อนเป็นภาพโปสเตอร์ art น้ำมันนะผมจะบอกให้ว่าชุด Spider-Man ของโตเอะนี่ตลกมากๆนะฮะใส่มันก็ไม่พอดีตัวนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะมันสมัยเก่านี่คือหุ่น Leopardon ที่ใช้ในการถ่ายทำนี่
อ่า
นะ เหมือนจะมี Leopardon ให้ดูนะในยุคเก่าว่าเออมันเป็นคอลเลกชันนี่ฮะแล้วก็มีตัว Spider Machine เป็นคอลเลกชันให้เราดูด้วย
อ่าอันนี้อัน
ว่าเขาเคยออกมายังไงบ้าง
ตัวอันนี้น่าจะเป็นสีดั้งเดิมสีออกส้มๆเนี่ยครับน่าจะเป็นสีดั้งเดิมส่วนตัวใหม่ที่มาเนี่ยครับสีจะออกสมจริงหน่อยจะออกเป็นสีนี้
เพิ่งรู้ว่า line product มันไม่ได้เยอะมากนะผมบอกเลยว่าใครที่มีหมดนี่นะ
อ่า อืม
ราคานี่คือดุๆเลยนะตัว figure ก็ figure ก็คือย้อนวัยมากๆนะแต่เมื่อก่อน figure จะเป็นแค่นี้เนาะมีชุดผ้าด้วยหมดแล้วนะฮะนี่ก็เป็นเหมือนเป็นประวัติเขาคร่าวๆให้ดูนะฮะ กลับมาที่ของเซียนนะครับผมตอนนี้เซียนได้แงะ Leopardon ออกมาจากตัวกล่องเรียบร้อยแล้วเป็นไงฮะเซียน
มันเหล็กเลยโอ้โห เหล็กทั้งดอดโอ้โหเหล็กทั้งตัว
โอ้โห เหล็กจริงด้วยนี่คือเหล็กทั้งตัวจริงๆนะทุกคนคือหนักมากนะมีห้าขีดได้นะเนี่ยขออนุญาตให้มันดูกระทบกันนิดนึงนะ
โคตรโหดอะเหล็กทั้งตัวเลย
นี่ฮะ
เหล็กครับเหล็กจริงๆ
เออเหล็กจริงๆเหล็กจริงๆกระทบกันแรงไม่ได้เดี๋ยวสีลอกเฮ้ยโอเคเลยนะฮะใครที่อยากสะสมนี่ผมว่า work เหล็กนะตรงข้อต่อหัวตรงนี้
ตรงข้อต่อเป็นเหล็กหมดเลยครับ
เป็นเหล็กหมดเลยนะฮะโอ้นี่ เป็นจอยแบบล็อกนะเซียนอันนี้ก็แน่นหนาแน่นอนแล้วก็เวลาเราไป action อย่างเงี้ยจะง่าย
อันนี้เป็นมือที่เอาไว้ใช้สำหรับแสดงแทนคือเอาไว้เล่นแทนอันนี้คือเอาไว้แปลงร่างอันนี้คือเอาไว้สำหรับเวลาจะเล่นสามารถเปลี่ยนมือได้เป็นสองชุดนะครับอุ้ยตายละวันนี้เราก็อุตส่าห์ปูผ้าดำให้สวยงามแต่ของ
อ่าแล้วของก็ดำ
ของก็ดำจมไปเลยอันนี้ระวังหน่อยนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่ามันมาเป็นแกนอันเล็กนิดเดียวอีกด้านหนึ่งอาจจะใส่ตรงหมัดนะครับส่วนอีกอันเนี้ยเอาไว้ใส่ตรงข้อมือนะครับ
ขอร้องมันเหมือนของเล่นยุคเก่า
ครับ
ที่ยิงหมัดได้
ใช่ฮะ
คือมันมีที่ยิงหมัดตรงนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรผมไปกดเมื่อกี้มันยิงปุ้มหัวเลย
เออใช่ครับ
นะ
ผู้แสดงว่ามันทำแบบว่ารุ่นเก่ากับรุ่นอันนี้คือแบบยิงหมัดไม่ได้แต่ถือดาบกับ
ย้อนยุคจริงๆ กับโล่ได้
action ก็คือทำ action ได้อ่า
ใช่แต่เจ้าอันนี้ที่เซียนเอามา
คือดีดได้
ดีดได้นี่นี่นี่สลักตรงนี้นะฮะ
อ่าแล้วลองดีดดิ
อุ้ยมันเดี๋ยวมันไปไกล
เอาไกลจริงเหรอแรงเหรอเอาเอายิงลงพื้นก็ได้อ่ะ
ไกลจริง ปิ้วนี่ไง
นี่โอ้โหแม่นด้วยนะยิงกระทบด้วยแล้วความเจ๋งไปกว่านั้นครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ที่แปะอยู่ที่หัวไม่วายก็ยังยิงเล่นได้ด้วย
เออนะ ในหนังมันยิงได้เหรอ
ใช่มันยิงปลาไปเป็นบูมแมลง
อ๋อนี่นี่มีสลักอยู่ตรงนี้
อ่ะ
โอ้ย
<laughs> แล้วแล้ววายมึงมึงวายแต่มึงยิง
มันสะกิดนิดเดียวมันไปเลยไง
เราจะโพสท่ายืนของเขาแบบปกติก่อนนะครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
อันนี้คือแบบปกติเตรียมพร้อมที่จะเอาไว้ใช้ในการแปลงร่างนะครับตัว Leopardon อันนี้จะเป็นร่างปกติก่อนนะครับส่วนอันนี้ฐานฐานเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือว่ามันจะมีสัญลักษณ์อันนี้เป็น symbol ของ เอส โอ ซี นะครับที่ทาง Bandai อ่ะเอามาทำเป็นแพ็กเกจนี้เลยก็คือหุ่นเหล็กทุกตัวจะต้องมีฐานพร้อมกับมีเป็นป้ายเป็นเงาสะท้อนโคม
เอาไว้ตั้งโชว์เก๋ๆ
ถูกต้องครับไอ้ฐานเนี่ยครับความเจ๋งอย่างที่ผมเคยพูดพูดไปในซีรีส์แพงๆเนี่ยเขามักจะทำอะไรหลายๆอย่างให้มันทำได้เช่นมันสามารถกางเพื่อเก็บของได้สามารถเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาเก็บใส่ไว้ในนี้
เฮ้ย อันนี้คือดาบนะครับทุกคนแล้วอันนี้ก็คือโล่เอาสองอย่างนี้ใส่เข้าไปได้ไหม
ครับผม โล่เนี่ยจะต้องเอาอุปกรณ์มาต่อเพิ่มแล้วมันจะวางไว้ข้างนี้ส่วนไอ้ที่ใส่เข้าไปข้างในอะครับจริงๆแล้วคือมือใส่ไว้อย่างนี้
อ๋อต้องใส่ไปอย่างนั้นก่อน
ใช่ฮะเมื่อเราใส่ไปเป็นแบบนี้แล้วนะฮะเราก็ค่อยเอาไปวางไว้ข้างในอย่างนี้ครับ
หมัดแบบถืออาวุธเนี่ยก็คือโดน fix มานะฮะทั้งสองข้างเลยสามารถเอาแค่โล่กับดาบไปเสียบได้เฉยๆเลย
แล้วเราก็เอาอีกข้างครับคว่ำลงไปแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้มันเป็นล็อกไว้ให้ครับอุปกรณ์ข้างบนก็จะเอามาวางครับ
มันเป็นล็อก โล่โล่
โล่ต้องใช้อันใหญ่หน่อยโล่ใช้อันใหญ่ครับเราปักไว้ที่ตรงนี้ปักไว้อย่างนี้แล้วหลังจากนั้นฮะสวมไว้อย่างนี้
อ่าดาบดาบ
อ่า ดาบต้องพึ่งสองอันอันนี้จะเป็นตัววางฐานดาบไว้ข้างหลังส่วนอันนี้ถ้าเกิดแคบกว่าจะเป็นวางปลายดาบแล้วหลังจากนั้นเราเอาดาบวางฐานนี้ครับเอาไว้ตอนเราแปลงร่างเป็น
อ่า
Leopardon แปลงร่าง Leopardon เป็นร่างบินเราเก็บไว้ก่อนความเท่ของมันคือตรงนี้ครับรถไอตัว
โอเค คันไหน
Machine จี เซเว่น รถ
ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมันน้ำหนักเดียวกันกับโทมิก้าเลยเหมือนโทมิก้ารถเหล็กเลยครับเป็นเหล็กทั้งคันนะฮะ
ครับผม
โคตรเจ๋ง
ตัวรถเองเนี่ยไซส์มันไม่ตรงแต่เอาไว้เล่นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะเรามีที่เก็บ
เฮ้ย
เป็นโรงจอดรถสมมุติถ้าเก็บอะครับดูข้างบนนะเขามีใส่ใจให้ด้วย
อ๋อตรงนี้เป็นสล็อตไว้เราจะไม่โชว์อย่างนั้นนี่
แต่เราไม่ใส่อ่ะเราเปิดโชว์อ่ะ
อ่าเราโชว์ไปอย่างนี้เขาให้รถ Spider Machine คันเล็กมาให้ด้วยครับคันเล็กจริงๆถ้าเทียบกับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเทียบให้ดู
เต็มเลย อันนี้คือสเกลแบบตรงครับผม
นี่เลยนะฮะเป็นคันจิ๋วเพื่อเอามาเล่นกับตัวหุ่นยนต์และอันสุดท้ายอีกอันหนึ่งครับเจ้าตัวเล็กก็คือเจ้าตัว
ครับ
Spider-Man จิ๋วฮะ
เขามีที่วางอยู่ตรงนี้มีร่องขาอยู่
อ่าเขามีเขามีร่องขาให้ที่ฐานเลยอันนี้ง่ายมากนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่า detail โคตรเจ๋งด้านหลังนี้จะมีโลโก้แมงมุมอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังใส่ detail มาค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ครับ
ไม่เลอะนะผมเอาตรงโหญาตดูใกล้ๆนิดนึงบอกเลยว่าสายตาไม่โฟกัสเพราะมันเล็กจริงๆนะฮะ
ไอ้บ้าเลย อ่ะโอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะวางมันจะมีตำแหน่งให้วางเท้า
นี่ตำแหน่งตำแหน่งเจ้าตัวหุ่น Leopardon นะฮะก็ต้องบิดเท้าให้มันตรงกับล็อกหน่อยไหมแล้วก็ยืนไปมันไปครับเซียนประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาแค่กะกะพอดีพอดี นี่ฮะเรียบร้อยอันนี้คือเอาไว้เวลาโชว์ในตู้สมมุติเราอยากจะโชว์ร่างยืนเป็นหุ่นดั้งเดิม
ครับ
อุปกรณ์ครบครันผมว่าเขาเอาไว้แบบนี้เพื่อที่จะอาจจะเบื่อเบื่อ
บอกเลยนี่พอจริงๆนะถ้าใครเกิดทันเนี่ย
ใช่เพราะเพราะรุ่นนี้ใช่
ต้องมีสี่สิบ
ใช่
สี่สิบฮะอายุสี่สิบ
ต้องสี่ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็อยากจะเล่นเอาชุดเกราะมาใส่ก็เปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรเพราะของทุกอย่างเนี่ยแทบจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเราพักตรงนี้ไว้ก่อนต่อไปเราจะไปของที่เรียกว่า special และนี่คือไฮไลท์ของเวอร์ชันนี้ที่เพิ่งผลิตมานะครับก็คือเจ้าตัว Spider Bracelet นั่นเองนะครับมันจะเป็นของที่เอาไว้ใส่ตรงนาฬิกาแล้วก็เอาไว้สำหรับแปลงร่าง
เอางี้เจ้าตัวนี้มันทำงานสองฟังก์ชันก็คือหนึ่งเอาไว้แปลงร่างเป็น
ครับ
Spider-Man
ไอ
สองเอาไว้เรียก Leopardon
ครับผม
แล้วก็เรียก Spider Machine
ความตลกคืออะไรนะถ้าผมถ้าผมจำหรือไม่ผิดขออภัยนะผมตอนที่เอาแบบได้มาดีใจเนี่ยแทบไม่ได้ไปดูคลิปเวลากดอ่ะมันเปิดออกชุดแม่งกระเด็นออกมา
ใช่ปะ ใช่มันลอย
<laughs> เป็นชุดแบบแล้วแล้วชุดนี่คือแบบเหมือนมึงลอยติดเชือกมา
เออแล้วพอเราชุดมันกลับเข้ามาตัวแล้วมันใส่เข้ามาเป็น jump cut แบบ
อ่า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 
ชุดได้อะ ไม่เป็นไรเทคนิคการถ่ายทำสมัยก่อนมันทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าไปดูกันดีๆภาพยนตร์สไปเดอร์แมนอันเนี้ยเวลาเตะตกน้ำหรือศัตรูกระโดดจากน้ำอ่ะ
เออ มันแค่นั้นเออ ครับครับ เออ
มันใช้
reverse กลับเออเออ
เออ reverse หมดมาดูกันตัวที่ตัวนี้ดีกว่านะครับผมอุปกรณ์แปลงร่าง
คือเขาจงใจทำทั้งสีและการดีไซน์ทั้งหมดล้อจากของจริงที่ใช้เพราะเนี่ยผมยังพอจำได้เนี่ยแล้วสีมันต้องประมาณเนี้ย
เออ เซียนลองดูคำว่า Spider-Man ตรงนี้มันไม่ใช่เป็นสกรีนแบบแนบไปเลยนะมันจะนูนๆนิดนึงเซียนลองเอามือลูบดู
เช
มันจะนูนๆนิดนึง
ด จริงมันต้องกดได้สักปุ่มหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ฐานเว้ย
เออมันใส่ถ่านได้
ใส่ฐานด้านหลัง
ด้านหลังนะฮะข้างในตรงนี้เราต้องฉีกออกผมว่าข้อมือผู้ใหญ่
โอ้เป็น
ยังเล่นได้อยู่มันจำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่นะครับใส่ถ่านก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อึ้งเข้าไปตัวฝาลังถ่านจะไม่ได้ขันน็อตนะฮะแต่ว่า
ใช้เหมือน
ดินสอ
ดี เอ็กซ์ ของ Bandai
กดเอา
กดเอาแล้วจะเป็นข้อข้อล็อก
พวกหนึ่งต่อหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้น็อตกันแล้วเพราะว่ามันเก็บนานๆปุ๊บหนิมขึ้น
ครับ ใช
นะฮะมันอยู่ที่สภาพอากาศบ้านเราด้วย
่
อาเชโดเสียงนี้คือใช่เลยตื้อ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  เฮ้ยมีเพลงอะไรด้วย
เอออ๋อผมจำได้แล้วเพลงมันอุ้ยขนลุก
เอ๊ะ
เย่เย่เย่ว้าวเออใช่เพลงมันเป็นอย่างนี้
ทำไมเสียงมันเบาจังอะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงมันมาทั้ง
เออเดี๋ยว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 เพลงมันมาทั้งท่อนเลยเดี๋ยวก่อน
มาทั้ง โอ พี แล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้เราต้องกดเองนะครับ
เฮ้ย เสียงเหมือนเลย
เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ไฟไฟเห็นอยู่ป่ะครับ
เสียงเหมือนเลย ลำโพงอยู่นี้
ใช่เราต้องกดเรียก Leopardon ป่ะ
อ๋อปุ่มนี้เหรอ
เออ
Leopardon ฮัตชิน
ปิด
อ้าว หลอกกูดิ ไอเซียน
อ๋อกดเปิดแล้วปิดขอโทษขอโทษ
มึงแกล้งกูอะไรวะ
แล้วเราเล่นดิเราเล่นดิอ๋อคือการกดคือเรียก
กดอีกทีก็คือมันก็จะเป็นเสียง Leopardon ตอนออกตัว
อ่า อ่า
กดอีกทีหยุด
หยุด
กดอีกทีคือปิดแล้ว
แล้วสีแดง เป็นเพลง title เขา
เสียง Spider-Man เมื่อกี้มันเป็นเสียงตอนที่พักโฆษณาเสร็จแล้วอะ
ครับ เออ
แล้วมันกลับมาใส่ใส่
พี่ดนพี่ดนใส่ดีกว่าเพราะข้อมือผมใหญ่
อามใส่ข้างซ้ายนะงอ เสื้อ ผมขอเวลา take time ดูแป๊บนึงได้ไหมผมอยากรู้ว่ามันแปลงร่างอย่างไร
ปุ่มสีแดงนะครับในคู่มือเลยจะบอกว่าเป็น song button นะครับก็คือปุ่มกดเพื่อจะเล่นเพลงส่วนปุ่มสีเหลืองที่อยู่ด้านในเรียกว่า summon ก็คือการเรียกอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็เลยจะมี sound โอ้โห ราคาเข้าใจแล้วว่าทำไมราคามันถึงโหดนะครับมันเล่นได้อ่ะอ่าอ่าแล้วโดน Spider-Man ยังไงนะ
โดนแมงมุมกินไหมไอ้กัดดิ
อ่าอ่าแมงแมงมันกัดบ้านมึงนะแมงมุมกินจะมาสภาพไหนล่ะนี่ไงเวลาเรียกชุดแล้วก็เดินออกมา แล้วก็เดินท่าเดินยังไงเดินไงเย่เย่เย่ว้าว
ไม่มีอะไรนะฮะวิธีการแปลงร่างของอันนี้ก็แค่แบบว่ากดแล้วก็ก็โผล่มา
ครับผม อ่าแล้วเอาเสื้อผ้ามา
จุนรีวิวน่าดูเหมือนกัน เขียนคิดดูว่าเซียนบอกว่าคนที่ซื้อไปต้องอายุสี่สิบขึ้นลูกจะรู้สึกยังไงก่อน พ่อใส่อย่างเงี้ยลูกจะรู้สึกไงอ๋อพ่อลูกว่ามันไม่น่าใช่
เออ อ๋อนี่พ่อพูดให้ลูกพูดให้พ่อมา แปลงร่างให้กลายเป็นอันนั้นมึงใส่ไปเลยแต่อันเนี้ยจะแปลงร่างให้เป็น Leopardon ร่างยาน
อ่ะลองโชว์เข้าไป
เริ่มจากนะครับเราต้องงอแขนตรงนี้ขึ้นมาก่อน
เออ เออ มันดังเองอ่ะ
เออมาดังเองมึงก็ปิดก่อนสิ เฮ้ยมันเรียกรถ มันเรียกด้วยนี่
มันกดยังไงไม่รู้อะ
สองครั้ง
ไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออโอเค เราเริ่มจากการยกยกหมัดนะครับขึ้นมาก่อนครับพอเรายกหมัดขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมี space อันเนี้ยกับอันที่อยู่ข้างในมันเลยต่างกันอันข้างในอ่ะมันจะตันเพราะว่ามันกดยิงสปริงไม่ได้แล้วก็ข้างในมันตันเพื่อจะให้เราสามารถมีลูกเล่นนะครับเสร็จแล้วอันนี้เมื่อพอเราหลังจากเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราดึงแกนพับออกมานะครับเมื่อเราดึงแกนพับออกมาได้แบบนี้นะครับเราจะพับสองทบกลับลงไปเราก็พับสองทบกลับไปนะครับ เป็นอย่างนี้ อู้อู้อ้าวยิงกันมั่วหมดแล้วอ่ะเมื่อพอดีเป๊ะแบบนี้แล้วนะครับพอเรางอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็พลิก มันก็จะอยู่ในลักษณะเหมือนเสือหมอบลงไปพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราต้องไปดูที่ขาครับตัวขานะครับจะมีตัว
อ่ะ
snap เป็นแกนอยู่ใต้ขา
ครับ
ขออนุญาตกลางอยู่ระหว่างข้อขาด้านในบิดมันออกมาฮะมันซ่อนอยู่เห็นไหมครับแล้วเราก็งอมันออกมาอย่างนี้อีกข้างหนึ่งมันจะเป็นรูประกอบเข้าหากันมันก็จะ snap กันพอดีอย่างนี้
งอ
อ่ะเมื่อพอ snap กันเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากางอันนี้ออกมันจะมีข้อนะครับให้มันเข้าไปอยู่ข้างในตรงกลางพอดี
คือเวลามันเข้าล็อกอ่ะมันจะแบบมันจะรืบเข้าไปเลย
มันจะเข้าล็อก ถูกต้องครับอ่านี่มันจะเข้าล็อกไปแบบนี้นะครับพอมันเข้าล็อกตามต่อด้วยข้อที่สองอันนี้นะครับก็จะกางออกมาอย่างนี้บิดให้เข้าไปแล้วเราอันนี้ก็เอาให้เข้าล็อก อึ๊บ
ปุ๊บอ๋อ
อ่า อ่าแล้วอันนี้ก็เอาให้เข้าล็อก อึ๊บอ่าโอเคตรงเหล็กเนี้ยครับตรงกลางเนี้ยพยายามบิดให้มันพอดีพอดีกันหน่อยใช่ครับมันจะได้ตรงๆนะครับรูปทรงตามนี้ก่อนด้านหลังครับจะมีปีกซ่อนอยู่ด้านในให้เรากางออกมาเอาเล็บนะครับดึงข้างหลังตรงนี้ออกมาครับจะมีตรงนี้นูนออกมาเป็นอ่า
อ่า อ่าปีกปีกเออแบบปีกเครื่องบิน
ปีกอ่า ตรงส่วนหัวนะครับให้เราแหวกออกนะครับขออนุญาตครับเหมือนเลย
อะไรเนี่ย
แล้วเราเอาหัวพลิกเข้าไปซึ่งตอนหัวพลิกเข้าไปเนี่ยครับเราก็อันนี้นะครับเขาสร้างกลไกเอาไว้ด้วยซึ่งเป็นกลไกโบราณนะครับโอ้โอ้โอ้อันนี้ไม่ใช่กลไกนี้กลไกนี้ของเก่า
มันมันหลวมอันนี้ต้องยอมรับต้องอันนี้ต้องยอมรับเลย
มันหลวมไปหน่อยอันนี้อันนี้อันนี้ข้อเสียนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคือตรงนี้มันหลวมนะครับเราค่อยๆใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับขออภัยอ่ะโอเคแล้วก็ปิดเลยอืมอ่าโอเคพอเมื่อดันตรงนี้สุดแล้วครับพอเรายกอันนี้ขึ้นมาปุ๊บข้างล่างจะมีฝามาปิดเราก็จะได้ทรงยาน
เออ อ่านี่แค่นี้มันไม่
Leopardon แต่ความเท่ไปกว่านั้นครับรถครับรถคันจิ๋วครับ
คันจิ๋วข้างหน้าของเราตรงนี้
นี่ฮะ มีฝาเปิดอยู่นี้
อ๋อนี่
รถรถเวลาเรียกมา
ตอนขับใช่ไหม
รถอ่ะมันจะถูกซ่อนอยู่ในนี้ในหนังมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะลอยอยู่บนฟ้าฟิว เล่นเหมือนเด็กอีกแล้วอะ แล้วรถเนี่ยมันก็จะวิ่งว้าว แวบหรือหรือไม่ก็พอพระเอกเรียกรถมันก็จะลอยมาเอาเอาฐานวางมาก่อนเอาฐานเหลี่ยมครับอ่าวันนี้มาแล้วก็ฐานตัวนี้นะครับจะต้องล็อกกับฐานคู่นี้นะครับด้วยการที่ทำล็อกแบบนี้พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเรียบร้อยครับเราเอาอันนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็เอาตัว Leopardon นะครับวางลงไปในลักษณะแบบนี้โอเคเรียบร้อย จบตอนจบตอน Spider-Man แล้วก็ปิดโอเคเรียบร้อยครับครบถ้วนทุกกระบวนความแล้วจะด่ากันก็พิมพ์ด่ามาเลยว่าทำไมพี่ไม่ทำท่าเสียบอาวุธยืนโชว์ให้ผมดูครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคถึงเวลาให้คะแนน
ผมรู้สึกว่ามันเป็นของเล่นที่มันคืนชีวิตให้กับคนที่ทันมันแล้วกันนะผมว่าเกิดไม่ทันดูซีรีส์หรอกแต่ว่าตอนที่ผมบ้าโทคุเซสึมากๆอ่ะผมชอบเอามาแซวกับเพื่อนเล่นเพราะว่าหนังมันตลกการถ่ายทำสมัยก่อนมันทำให้รู้สึกว่ามันอย่างนี้เองเหรออะไรเงี้ยคือหนังหลายๆเรื่องที่เวลาเรากลับไปดูของเก่าอ่ะมันก็จะดูง่อยๆดูตลกตลกกันแหละแต่ว่าเมื่อก่อนนะมันว้าวนะมันเจ๋งนะผมว่า
อ่า ครับ
แปดพัน นะการที่ได้ complete ขออนุญาตเรียก complete selection แล้วกันนะเหมือนแบบของไรเดอร์แล้วกันนะมัน
อืม
work มากๆแล้วก็มันได้หุ่นเหล็กมาด้วยจริงๆแค่หุ่นเหล็กอะราคาสูงแล้วนะ
ครับ
แล้วยังได้เจ้าตัวเครื่องนี้มาด้วยผมว่ามันดีมากๆส่วนตัวผมว่าข้อเสียที่ผมเห็นก็คือไอ้ตรงหัวตรงเมื่อกี้แหละแค่ตีถ้ามันไม่หลวมขนาดนั้นผมว่าผมจะชอบกว่านี้มากๆเลยดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้จะรีวิวอะไรมากถ้าผมมีเงินพอผมจะซื้อดังนั้นผมให้คะแนนไปที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแน
โอ
น้ หักไปหนึ่งคะแนนไอ้ตรงหัวหลวม
ผมมีกล่องรุ่นดั้งเดิมอยู่นะครับก็คือกล่องรุ่นแรกที่แถมเป็น figure ยืนทำท่าอย่างนี้
อ่า
แต่ผมอ่ะไม่เคยแกะผมไม่แน่ใจว่าสีอ่ะต่างไหมแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ตัว R คือการ repaint สีซึ่งตอนนี้ถ้าถามผมผมชอบสีทรงนี้มากมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูแล้วแบบเหมือนจริงดีไซส์เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันถ้ารุ่นนี้จะได้อันนี้แต่ถ้ารุ่นเก่าจะได้เป็น
อ่า
fig ตัวใหญ่ประมาณนี้มายืนโชว์ประมาณนั้นหนึ่งต่อสิบสองตอนนี้ภาพที่ผมเห็นในตัวโปรโมทเนี่ยครับสีพลาสติกบางจุดจะออกส้มกว่าแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ผมเช็คดูที่ดูปาดปาดดูเลยอ่ะปรากฏว่าของจริงออกมาสีมันดู smooth กว่าอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดในภาพที่โปรโมทอ่ะสันข้างมันจะส้มซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารีบถ่ายหรือเปล่าปุ่มเนี่ยครับมันก็สีคล้ายๆอยู่ตัวหัว
ใช่
Leopardon เนี่ยกับสัญลักษณ์เหมือนบูมแมลงของมันบนหัวเนี่ยสีมันอ่อนกว่าในภาพนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องแจ้งกันก่อนส่วนอุปกรณ์ทั้งหมด happy มากนะครับก็
ดีมากเลย
เสียงที่มันเบาเมื่อกี้หรือมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะเพราะว่าลำโพงอยู่ด้านหน้าส่วนผมเมื่อกี้ลองเล่นแล้วลองประกอบดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยครับก็ได้ตามมาตรฐานของ เอส โอ ซี เห็นด้วยกับพี่ดนเมื่อกี้คือพอมีกลไกในการยิงออกไปแต่ข้อเสียคือปุ่มดันสัมผัสเบามากสปริงมันไม่ค่อยล็อกกดปุ๊บแม่ง
โอ้ ไปเลยอ่ะ
เฉียวเฉียดนิดเดียวมันเหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้สะสมเพราะว่าอย่างที่พี่ดนพูดไปคู่มือเล่มนี้เองก็เป็นคู่มือที่รวบรวมข้อมูลถึงแม้ว่าเราจะอ่านไม่ออกเพราะเป็นญี่ปุ่นแต่ใครที่อ่านออกก็โชคดีโดยภาพรวมทั้งหมดที่เราพูดกันมานะครับมีจุดอ่อนอยู่แค่บางจุดเท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นที่เหลือผม happy มากแล้วถือว่าเจ๋งมากแม้แต่คู่มือเองยังกลายเป็นของสะสมไปด้วยเลยนะครับผมขอให้ไปที่
จริง
เก้าแสน แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ น่าจะติดหนึ่งใน top สิบ เลยอะ
ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้น่าซื้อมากๆใครที่ชื่นชอบ
ครับ
Spider-Man เฉยๆก็ได้นะ ใครที่เคยชอบแบบอยากสะสม Spider-Man ทั้งหมด ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน
ครับ
หรือว่าใครที่ทันต้องมีของต้องมีเลย อันนี้ต้องมีเลยจริงๆ
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับของเล่นหรือรีวิวอะไรก็ตามนะครับที่อยากให้เรารีวิวเนี่ยก็แนะนำกันมาแล้วกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะกันนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เตือนด้วยเรามี playlist ที่เอาไว้สำหรับแบบว่าให้เช็คของกันนะครับ
ของรีวิว
เยอะแยะมากมายครับช่วงนี้จับของเล่นมาทำรัวๆเลยนะครับถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะครับโอเคครับวันนี้พวกเราทีมงานทุกคนไปแล้วครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์
ห้าโมงเย็นนะครับกับรายการรีวิวเหยียบร้านไปแล้วครับ
ล้าน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เรามีนัดกันทุกวันที่นี่ทาง Online Station อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา